ผมสวัสดี FC ทุกท่านนะวันนี้มาตามเลขฤาษีตองนะครับฤาษีตองนะครับฤาษีตองนะครับ ตามปูฤาษีตองนะครับงวดที่แล้วแม่นมากๆครับ เดี๋ยวเรามาตามครับ
คนละอยู่ป่า
นะครับ
คอมันคักก็เก่าแถวบาน
ย่างมาใส่เมื่อกี้นี่
เอามาจะได้ป่าไปละไปหาหมู
ใส่ หาหมู
ไปหาหมู
พวกเออ
หมูมันยังเดินเต้นลงลงลง
มาแต่เอ้ยมันแต่พ้นต้นควายมันเตะ
อืมคนคอยละ
ปลาคือปีนนำนำอยู่ข้างหลัง
นี่ยังนะอันไหนอยู่ข้างหลังนะ
จัด
โอ้คนคอยพุ่นละ
ฮะ
เรายางมาจากกัน
ไปหาเสี่ยวอยู่พ้นต้นควายเตะ
อืม
เอา
ไหนพุ่นละมาแล้วพุ่นละ
อาดหอยคอคักแค่บ่ทีเนี่ย
หาหมูหาพวกพุ่นละ
โอ
แต่ปราสาท
้
อืม
เอา
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
ผู้เฒ่าเฝ้าไป
งวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งเก้าสองให้แค่สองหาง
ให้แค่สองหาง
เข่าเก้าหนึ่งตรงๆเลย แบบไม่ต้องกลับ
งวดก้อนพุ่นให้บักเสากุ้น
บักเสากุ้น
บักศูนย์เก้า
บักศูนย์เก้า
เต็มเต็มคือกัน
ถือสองงวดซ้อนนะครับ
สองงวดติดแล้ว
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้จะได้เป็นตัวอะไรกันนะครับ
เอา ไป ไปไปนั่งพุ่นไปยังพุ่นบ่
ไปเก้าอี้พุ่นไป
สอยประคำไหม
ไปไปทางไหน
อือฮึ
ไปไปนั่งพุ่นไป
ตามไปฮะ
นั่งอยู่ต่อเด้อ
นั่งอยู่ตัวแล้ววะโอ้อยู่ปราสาทขอแต่ปราสาทเนาะ
โอ้อยู่แต่ปราสาทต้นอาจารย์ต๋อง
โอ้โอ้ทางพุ่นเออนะเกี่ยงบ่ละบุญ
ว่าน้ำนี่มาไว้
โอ้ยเอาไปทางใดละบุญเนี่ยถึงยาอีกแล้วน้ำมาจักหน่อย
หืม
น้ำมาตัว
ที่แดดนี่
นาทีได้ให้นาทีเดียว
หนามันถึงแดดได้หนาถึงแดด
จับมานิดนึง
มันเป็นแบบนั้นเป็นเงาแน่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 เก้าอี้สิพาล่มเออเอาได้อยู่ดอก
เป็นเงา มันดังเนี่ยนะ
ดัง
มันดังโคกคากโคกคากเด้
ดังแล้วอยู่ในป่าเนาะ
อืม
พร้อมยังต่อเลยเด้
เป็นหนึ่งก็บ่
เดี๋ยว
กล้องที่เป็น
จมอย่างน้อยเนาะ
ไอ้ตอง
บ่ให้บ่ให้ได้เด้อยังว่าฝันว่าได้จับปลาบัดนี้นี่
เป็นยังไงงวดนี้พี่ตองเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ทำมาได้ซักปลา
จะเฝ้า
เออ
ฮะ
ขอเวลานอกก่อนหน่อยหนึง กดเลยก็ได้
เอาเลย
เอาเงินให้เรา
อืม
อ่ะเป็นไรเป็นไรครับ
อัน
มี FC
FC เพิ่นโอนเงินมาให้ไว้ไง
เออ
ซอยค่าอาหารอันหมู่นี่ละเนี่ยหมู่อัน
ไอ้ป้อมซื้อมาหมดเลยแล้วเข้าไปมันนั่น
เนี่ย เนี่ย
ทั้งห้ำทั้งเข้าไปหมดเลยบ่เอาไว้
เออเพิ่นมี เพิ่นมีคนโอนมาใหม่อีก
เออ มันได้
คุณยุพาสุขสวะเอ่อคุณยุพาสุขสว่างเนาะเพิ่นโอนมาให้พ่อใหญ่ห้าร้อย
เออ
เออโอนมาทางผ่านทางผมนี่แหละแล้วก็คุณงบน้ำอ้อย รัตนวรสุดสามร้อยทั้งเบิดแปดร้อยบาทสองคนเพิ่นโอนมาให้เอามอบให้พ่อใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะว่าบ่เอามามอบให้ ต้อง
ว่าที่บ่เห็นว่าที่
ให้เป็นหลักฐานนี่ครับ
เออเออเอานี่แหละเป็นหลักฐานเด้อ
อ่ะเห็นเนาะ อ่ะ เอาอวยพรให้เพิ่นแหน่จักหน่อย
อืมเอาได้รับแล้วล่ะเด้อที่นี่
คุณยุพาสุขสว่างห้าร้อยบาท คุณงบน้ำอ้อย รัตนวรสุดสามร้อยบาท
เออ
เอา
ขอให้มีโชคต่อต่อไปเรื่อยๆไปเด้อบ้าน
เอาสาธุ สาธุ
สาธุ สาธุอ่ะ
เอาบัดนี้ต่อเลยเด้อ
บุญกุศลขึ้นไปเรื่อย
เอา
คืนวานนี้วันว่าได้ซักปลาเที่ยเดียวถือสามตัว
อ่ะนะครับ
ตัว
พี่น้อง FC ทุกคนเนาะ
ตัวหนึ่งอ่ะเป็นกบ
ที่เราความฝันเราอยู่
ที่นี่ก็ตัวหนึ่งมันปลานี่แหละตัวหนึ่งก็เลยว่าที่จดไว้ละว่าว่าได้จดมันเป็นลืมได้เอียนตัวหนึ่งเอียนนี่มันติดเป็นหนึ่ง
อืม สักเทียเดียว
เออสักเที่ยเดียว
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ ได้ทั้งเอียน
เออ เออถือว่าเป็นมันจะเป็นเลขสามตัว
เอา
แล้วก็ดึงใส่กันเอา
ตีแบบไหนเนาะ
เอา FC เด้อ
ได้ปลาได้กบได้เอี้ยน
อ่าว่าได้เก้าแปดหนึ่ง
ได้เก้าได้แปดได้หนึ่งบ่
เออ ได้เก้าได้แปดได้หนึ่งหรือมันจะออกแปดหนึ่งหรือแปดเก้านี่แหละดึงใส่กันเอาตัวนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าความฝันไหมอีกจะครั้งหนึ่งครับพ่อใหญ่ฝัน
บอก ฝันว่าได้ไปซักปลา
ฝันมาไว้เอา
ไปซักปลา
สมวกนี่ไปสักปลา
เออ
สักเทือเดียว
สักเทียนึงถือสาม
สักเทือหนึ่งถือสาม
สามตัวสามตัว
เออตัวนั้นกบ
กบ
มีกบ
มีกบ
เออ มีปลา มีเอียน
มีปลา มีเอี้ยน
มีปลา แล้วก็มีปลาไหล
เออเอียน
เออเออ
เออ
น่ะปลาไหล
เออเอียนกับปลาไหลละอัน
เออปลาไหลเด้อพี่น้องโอ้
เดี๋ยวพี่น้องจะบ่
เดียวกันล่ะ
เออ
เข้าใจ
อ่า
ปลาไหลโอ้
ปลาไหลนี่คือสิเป็นหนึ่ง
โอ้ใช่เออยาวๆเนอะ
อ๋อ
อืมปลาไหลเรา
เราเลย
ปลานี่
ตีเป็นหนึ่ง
เราตีเป็นหนึ่ง
ตีเป็นหนึ่ง
เป็นปลานี่ มันต้องเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
กบต้องเก้า
กบเป็นเก้า
กบตรงเก้า
เออ
ก็เลยได้เลขตีเป็นสามตัว
เออ ทีนี้ก็ไปอันก่อนที่นอนนั่นไปกินกล้วยเศษกุมารน่ะมันเหลืออยู่เครื่องหน่วย
อ่า
พอนอนลงกำลังเสียบนี่แหละมันตบหลังจนเสด็จมันจะเป็นหาหาถึง
เอา
อืม
มันเอาสองมือได้เปะลงเลยนี่วางหัวไหล่
เฮ็ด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 จังไดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง
ระวัง หืมเนี่ยมันเอามือตีเปะเสีย
เฮ็ดจังได อ่า
ไปกินกล้วยมัน
ไปกินกล้วยกุมาร
เออ กินกล้วยกุมาร
อ๋อ
อันนี้คือความฝันหรือว่าเป็นในฝันบ่
ในฝันล่ะกำลังเสียบเสด็จเลยมันก็
กินกล้วยนี่กินก้อนฝันก้อนนอน
โอ้
เออ อันนี้กินอีหลี
ขึ้นไป จะไปจับอีหยังไปไว้แล้วไปถือกล้วยมันก็เลยไปกิน
อ่า
โอ้บ่กินกล้วยกุมารกูตัวนี่ว่ายังไม่พอกินได้ว่าท่านดอกเครื่องเดียวเนาะ
พอแต่ไปนอนแล้วถือฟ้ามือเลย
ว่าถือกำลังเสียบแล้วถือฝ่ามือมันนั่นมันสิมัน้สุกหรือมัน
โอ
สองฟ้าเลย
ตบล่ะ เอ
อืม
มันน่ะสองมือ
เออสองมือมันละ
สองมือ
เห็นจังซี่เลย
แล้วมันนั่งจังซี่เนาะ
มือห้าอืม
อืม
มันสิสองมือจะไปสะเดิดห้วยมันคือแห้งแต่สนุกมันไม่ได้ออกหาหาแต่นี่ละหนึ่ง
อืม
อืม
เอา
พอดีแล้วมีทั้งสองตัวทั้งสามตัว
อันนี้อาจจะเป็นลาง
อ่าแม่นเอาเอานี่
เออ
เนาะ
เป็นรางเนาะ
เนาะ
ห้าหา
อืม
ห้าห้า
เป็นล่างอะ
เออหาหานี่ได้นี่ละ
แต่รวมทั้งเบิดแล้วเลขก็บ่ได้หลายเด้
บ่หลายตัวแค่นี้แหละ
มีหนึ่งมีเอ่อแปดมีเก้า
อืม
กับห้า
อืม อันนั้นก็หกตัว
เลขสี่ตัว
อันนั้นหกอันนี้สี่
สี่ตัวถ้า
อันนั้นสามตัวมันต้องเป็นหกตัว
แม่นถ้า ถ้าจับออกมามันก็สิได้หกตัวละสามตัวนั่น
เขาดึงดึงเออเขาเออเออ อันสามตัว
แต่ว่าอันนี้หาหานี่ตัวเดียว
เอาเดี๋ยวให้
อืมห้าห้านี่ตัวเดียวแล้วมันมีตัวกลับแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้เราเขียนให้เนาะ
ให้เราเขียนให้เอามา
เราเขียนให้มันจะได้สอง
ตามความฝัน
ตามความฝัน
เอาเขียนเลย
ครับสมวกสักปลา
คุณยายจอยเขียน
เอาผู้ใดจะเขียน
ครับ ลายมือเราตัวเขาจังแมน
ให้เราเขียนเองรถมา
มันค่อยขังวันนั้นลายมือเราเรียกขังอ่ะ
เขียนเขียนนั่นสามตัวแล้วก็เขียนนั่นสองตัวห้าห้านั่น
เอา
เอาให้เราเขียนเลย
เดี๋ยวเขียนตัวน้อยเด้อ
สีสีออกว่าล่ะ
เขียนตัวใหญ่
ตัวยัง
เอา
เอาเอาทั้งเอาทั้งใหญ่น่ะเขียน
ไงรถอ่ะ
เอาทั้งใหญ่ๆน่ะเป๊ะๆนั่น
อืม
หลายปี
เอาทั้งใหญ่ๆเป๊ะๆเลยเด้อเขียนเลยเด้อ
มือที่แรกเขามันได้อหย่างไร
มือแรกเขาได้เก้าสามบ่
เออ ที่ไปจุดอยู่หัน
เออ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 สาม
กับอิหยังเลขทูบบ่
กับห้าสามศูนย์
เออห้าสามแม่นบ่
อืมแม่นที่เราเห็น
เออ
ห้าสามศูนย์มันอยู่ใต้มันนะ
เอาบ่บ่เอาดอกอันนั้นน่ะ
อืมอันนั้นเบา
อันที่พี่น้องที่คลิปก่อนเนี่ยเขาไปขออยู่กลางปราสาทเนาะ
แม่นเขาไป
จุดทูบขอได้
ให้พญายตองจุดธูป
ห้าสามศูนย์กับเก้าสาม
อืม
อันนั้นพี่น้องก็ตามก็ต้องตามได้ห้าสามศูนย์กับเก้าสามปนี้ส่วนความฝันนี่ต่างหาก
อ่าเป็น
ครับ
น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้เนาะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
เพราะว่านี่ก็ใกล้มือแล้วเลขหยังเก้าโอ้เขียนงามแถมือนี่
เก้า
แปด
แปด
อืม
หนึ่ง
หนึ่งนั่นละพี่น้องก็ไปจับแยกเอาเด้อห้าห้า
เนี่ยเลขหาพี่น้อง
เลขหาคือเป็นจังซั่นเนาะ
ห้าเอา
เลขหาแปลกที่สุดแล้วครับพี่น้อง
บาด
เลขห้า
นี่ผู้เฒ่า
อ้าวนี่ละ
นี่โอ
อ้าวโซ
โชว์เอ่ะ
ซ้ำนี่ละเอาโซ่
ขึ้น
อ้าว
หันมา
เลย
นี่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 ได้สำนี้แล้วดิ
หันมาทางนี้บาดนี่มีซ้ำนี่ เอาเลขหา
ออกแท้แล้วที่นี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
คือเป็นจังซั่นเนาะ
ออกแท้แล้วบา
เอ้ยนี่
พี่น้อง
นีโอเลขห้าเนี่ย
เบิ้งครับว่า
เออ
เลข
เอา
พี่น้องก็เห็น
หาคือจัง
เอาลง
บ่เลข
เลขสองกลับ
เอา
ห้าเนี่ย
หัวเถอะ
ลงนิดนึง เอาลงบังหน้าเออ
เออนี่
อืม
เอาขึ้น เอาขึ้นนิดนึงนานละ
โอเค
เอาพี่น้อง
นี่
ชัดเจนอยู่
เราตีเป็นเก้าแปดหนึ่งนะครับความฝันของเราที่สักปลาที่หนึ่งได้สามตัวครับ
อืม
มีกบ มีปลา มีปลาไหล กบตีเป็นเก้าปลาตีเป็นแปดปลาไหลตีเป็นหนึ่งนะครับเก้าแปดหนึ่งส่วนอันนี้
เลขหา
เลขหาเด้อครับโมแมนเลขสองไอ้ปิ้นท่อง
บ่แม่นล้อเลียเด้
บ่แม่นล้อเรือเด้อ
ไม่รอเรือ
ครับโมแมนรอเรือครับโมแมนเลขสองปิ้นท่องเด้อ
ว่าแม่นรอรอเรือนะ
ว่าเขียนแบบนี้เนาะ
อาจจะโมเนี่ยเนี่ยเขียนปริศนาไทยนะพระยา
มัน
เออ
ตอง
มันว่ารอรอ
นะครับห้าห้านะครับ
สองสองบ่
ห้าห้าก็รอ
ได้ซ้ำนี่นะครับ พี่น้อง
อืม
เอา
ลองเอาไปตามเอาไปพิเคราะห์เบิงความฝันผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับพญาตองนะครับผม
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าอ๋อ
สามตัวพี่น้องไปตัดเอาเด้อเก้าแปดหนึ่งนั่น
ดึงดึงใส่กันเอา
ก็จะได้เก้าแปด
ดึงขึ้นดึงลงมันนั่นละ
เก้าหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดเก้าไปซั่น
เนาะไปกลับเอาเนาะส่วนสองตัวก็หาหาแค่นั้นอ่ะพี่น้อง
ครับผม
ได้แล้วฉบะจริง
โอเคครับ FC นะครับ
ฮ่าฮ่าก็เป็นสิบปะเดี๋ยว
อ่า
เอา
เนี่ย
อ่าเป็นซิปอีก
อันไหนก็
เอา
หาหา
หา
ฮะ
ก็เป็นสิบ
หากันเป็นสิบแล้ววะ
หาหาก็เป็นสิบ
เอา
บ่
ปริศนาน้ำก้นนี่
อ่าโอเค
บ่ไปซื่อๆดอก
เอาว่าไปซื้อๆเด้
เอา
เออ
โอเคครับ FC แต่ชอบเรื่องนี้ก็
โอ้เอาพ่อใหญ่ตอง อันอวยพรให้พี่น้องได้โชคดีในวันที่ 16ธันวาคม 2566 ให้พี่น้องได้โชคลาภไม่มีเงินมีทองมากลับบ้านมาเที่ยวหาพ่อหาแม่นะครับพ่อใหญ่ตอง
เด้อให้พากันโชคมีโชคมีลาภเด้อในวันที่สิบหกนี่เมื่อมันออกอ่ะ ลองพากันเสียงเบิ่งจะเป่าทื่นหลายหลาย <laughs> ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นไป
เอาตามกำลัง
อ่าตามกำลังของเจ้าของ ลองเมืองวัดนี่มันยังไงบุมันมันได้หลายโตเถอะบุ
บ่บ่หลายหรอก
บัวลายครับพอดี
เมื่อหลายตัวได้ล่ะ
บ่หลายหรอกครับ
เลยสองตัวสามตัวแค่นั้นเองครับบัวลาย
ก็เก้าแปดหนึ่งกับห้าห้าแค่นี้ไหม ส่วนสามตัวให้พี่น้องมาตัดเรียนเอา
ตัดลิ้นเอา
นะครับ
ครับอ่ะโอเคครับ
เนี่ยตัว
หึ
หืม
ตัวนี่มันก็ติดติดอยู่นี่แหละ
อืม
ตัวป่ามันก็อยู่กลางนั่นสิแหละ
อืม
ตัวเหล็กเก่ามันอยู่นอกมันนี่
อืม
อืม
กบว่ะ
เดิมติดสามเหลี่ยวครับ
กบปลาเอียน
อ่า
โอ้ผม
กบปลาเอียน
เอา
ใครที่รอความฝันของผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ ได้แล้วเด้อพี่น้อง เอาโซขึ้น
แม่นทางบ่แม่น
อ่ะโชว์กันเลยครับ
ฮะ
ทางบ่
จบอ่ะ
เอา
ปินเอาใส่เบิ้งใส่เบิ้งปิ
บ่แม่นเด้อ
เอากลับทางเอา
นเอาปินทางเบิ้ง
โอ้ย
ปีนท้องลงไปนะ
ปินเบิ้งปินเบิ้ง
ปีนทอง
เปลี่ยนเบื้องนั้น
เออ โอ
อ๋อ
้
โอ้
น่ะปินร้านนี่ก็จะเป็นสองไอ้สอง
หนึ่งแปดหก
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 สองสองกันหนึ่งแปดหกนั่นเนี่ย
สอง
ปีนมา
เอา
สองกับหนึ่ง
หนึ่งแปดหก
แล้วก็ปินเลย
แปดหก
แล้วก็ปินให้ถึงแล้ววะทีเนี้ย
เอาเอาพี่น้อง
เอาเอาครับผมโชค
โอเคโอเคครับ
ตามนั้นเนาะ
ดีโชคดีนะครับผม
โชคดีเด้อมันมันทุกคนทุกคนนะครับนี่
ท่านโชคดีนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณ
ป่าช้า
อ่าขอบคุณ
ครับ
เอาขอบคุณครับ
ยายตองหลายๆ
คุณยาย
พี่ตอง
ครับ
ตองนะครับ
ครับ
สวัสดี
คุณยายตองครับขอบคุณครับผมอ่ะ
โชคดีทุกคนเด้อพี่น้องทุกคนก็ได้
สา
ครับผม
สาธุสาธุ
ธุ
สาธ
ชอบคลิปุนี้กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม